ปฏิวัติทุกระบบแห่งการดูแลรูปร่างให้สลิมสวยเต็มประสิทธิภาพ การดูแลรูปร่างให้สลิมสวยอย่างได้ผล ต้องเข้าใจและจัดระบบร่างกายอย่างถูกต้อง ด้วย Block and Burn System ระบบการสกัดกั้นและเผาผลาญ Block System สกัดกั้นสารอาหารที่เป็นสาเหตุของความอ้วน Burn System ปรับกระบวนการเผาผลาญเร่งให้ร่างกายนำไขมันเก่าแปรรูปเป็นพลังงานมากขึ้น พร้อม 3 กลไกที่ทำงานร่วมกันอย่างเต็มประสิทธิภาพ Aviance Slym Carbo Block สกัดกั้นแป้งตั้งแต่เริ่มเคี้ยวเต็มประสิทธิภาพ ด้วยสารสกัดถั่วขาว สกัดกั้นการทำงานของเอนไซม์อะไมเลสในน้ำลาย และยับยั้งการย่อยแป้งเป็นน้ำตาล ช่วยลดแคลอรี่จากแป้งตั้งแต่เริ่มเคี้ยวจนถึงกระบวนการย่อยอาหาร Aviance Slym Fat Block สกัดกั้นไขมันและน้ำตาลเต็มประสิทธิภาพ ด้วยสารไคโตซาน เส้นใยโพลิเมอร์จากเปลือกสัตว์ทะเล ช่วยจับกรดไขมันและคอเลสเตอรอล ลดการดูดซึมและสะสมไขมันใหม่ในร่างกาย สารสกัดผลส้มแขก ช่วยสกัดกั้นการทำงานของเอนไซม์ ลดการสร้างไขมันใหม่จากน้ำตาลส่วนเกินที่ได้จากอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต Aviance Slym Fat Burn เร่งเผาผลาญไขมันเก่า กำจัดอนุมูลอิสระเต็มประสิทธิภาพ ด้วยสารคาเทชิน ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันเก่า ให้เป็นพลังงานความร้อน พร้อมสลายไขมันส่วนเกิน สารสกัดเมล็ดองุ่น ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระ ที่เกิดจากกระบวนการเผาผลาญไขมัน Aviance Slym ปฏิวัติทุกระบบแห่งการดูแลรูปร่าง ให้สลิมสวยเต็มประสิทธิภาพ